สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Ampamp game ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนหาชุดไข่ตุ๋นค่ะ ซึ่งเป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยเอาจริงๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนหาคือได้ฟรีเลยนะอันดับแรกให้เรากดไปที่คลังนะคะ เสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าของขวัญค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดรับได้เลยแค่นี้เลยง่ายๆ กดรับเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ชุดไข่ตุ๋นแล้วค่ะ ก็ไปใส่กันเลยค่ะ มาดูกันน่ารักไหมโอ้โหน่ารักมากค่ะ ทุกคนดู มาดูกันค่ะว่ามันมีมูลค่ากี่บาทกันนะคะ <gasps> มีค่า 50 เซมเลยค่ะ เราได้มาถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ ได้ฟรีๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งตัวกันเลยนะคะ ให้เข้ากับชุดไข่ตุ๋นเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถือว่าแต่งตัวได้สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย